ความหมายที่แฝงในกระบี่อิงฟ้าและดาบฆ่ามังกร หากวิเคราะห์ให้ดีแล้ว ชื่อของดาบและกระบี่มีอะไรที่แฝงอยู่ โดยปกติแล้ว มังกรเป็นสัตว์เทพ แสดงถึงอำนาจที่ยิ่งใหญ่ มีเพียงฮ่องเต้เท่านั้นที่กล้าใช้สัญลักษณ์นี้ การที่ดาบถูกตั้งชื่อว่าดาบฆ่ามังกร แฝงความในถึงการใช้ดาบนี้โค่นล้มฮ่องเต้ ซึ่งในเนื้อเรื่องคือพวกมองโก ราชวงศ์หยวนนั่นเอง ส่วนชื่อกระบี่ที่ว่าอิงฟ้านั้น หมายความถึงการอ้างสิทธิของสวรรค์ ล้มล้างคนชั่วเพื่อช่วยเหลือคนดี เมื่อใดที่คนชั่วเป็นใหญ่ สวรรค์จะไม่ปล่อยไว้ จะเห็นได้ว่าชื่ออาวุธสองอย่างนี้ แสดงความหมายในการกอบกู้บ้านเมือง ช่วยเหลือสังคม และคงไว้ซึ่งความสงบสุขของแผ่นดิน ในดาบฆ่ามังกรนั้นบรรจุด้วยตำราพิชัยสงคราม ที่ก๊วยเจ๋งใช้จนทำให้เจงกิสข่านสามารถโค่นพญามังกรฮ่องเต้จากบัลลังก์ได้ ฉะนั้นคำสัญลักษณ์ของดาบฆ่ามังกรคือ ใครที่สามารถไขความลับของดาบฆ่ามังกรนี้ได้ สามารถเป็นใหญ่ได้ในโลกหล้า ก๊วยเจ๋งสร้างดาบฆ่ามังกรและมอบให้บุตรชายของตัวเองรักษาไว้ เพื่อสรรหาผู้ที่จะสามารถเป็นฮ่องเต้ที่ดีได้ และสร้างกระบี่อิงฟ้าที่บรรจุตำรายุทธขั้นสูงทั้งหมดของตน ก่อนมอบให้กับบุตรสาวซึ่งรักสันติเป็นผู้ดูแล พร้อมกับบอกความลับของกระบี่อิงฟ้าและดาบฆ่ามังกรไว้ เพื่อให้บุตรสาวนามก๊วยเซียงเป็นผู้พิทักษ์แผ่นดิน เพราะผู้ที่ฝึกวิทยายุทธในกระบี่อิงฟ้านั้น จะกลายเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของแผ่นดิน สามารถสังหารฮ่องเต้ได้ แม้มีทหารนับแสนนับหมื่นคอยปกป้อง จึงเป็นคำกล่าวว่าอิงฟ้าไม่ปรากฏ ผู้ที่ถือดาบฆ่ามังกรนั้นเป็นใหญ่ในโลกหล้า ชื่อกระบี่อิงฟ้าในภาษาจีนความหมายคือ อิงกฎแห่งฟ้า เพราะฮ่องเต้คือโอรสของสวรรค์ ผู้ได้รับบัญชาให้มาเกิดเพื่อปกป้องมวลมนุษย์ การที่จะประหารฮ่องเต้ได้ ต้องได้รับบัญชาจากสวรรค์นั่นเอง ดาบฆ่ามังกรเป็นสุดยอดสัตราที่ชาวยุทธต่างต้องการยึดครองเป็นของตัวเอง เพราะคำล่ำลือถึงสุดยอดวิชาที่แอบซ่อนอยู่ในดาบ เริ่มจากฝ่ายอธรรมต้องการครอบครองสร้างความยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นฝ่ายธรรมะก็เข้าร่วมวงและแข่งแย่งกัน ในเนื้อเรื่องดาบวิเศษเล่มนี้ตกอยู่ในเนื้อมือของเจียซุ่นที่มีฉายาว่าราชสีห์ขนทอง สำหรับประเด็นของดาบฆ่ามังกรในนิยายจีนกำลังภายในเรื่องดาบมังกรหยกนี้ ผมคิดว่ามีเรื่องน่าสนใจที่ให้หยิบยกมาพูดคุยสองประการคือ ประการแรกเรื่องราวของความลับที่ซ่อนอยู่ในดาบ ซึ่งหมายถึงสุดยอดวิชาสถานฟ้าทั้งในด้านตำราพิชัยสงครามของงักฮุย กับตำราวิทยายุทธที่หัวใจสำคัญคือคัมภีร์เก้าอิม ทั้งสองตำราและคัมภีร์สถานฟ้านี้ได้รับการซุกซ่อนโดยอึ้งย้งที่ได้สร้างและหล่อหลอมดาบกับกระบี่ขึ้นเพื่อเป็นที่ซ่อนและกุญแจกระทำการก่อนเมืองเซียงเอี้ยงจะแตกเนื่องจากทัพมองโกกล้าแข็งยากต้านทานก๊วยเจ๋งและอึ้งย้งจึงยอมสละชีพเพื่อชาติและได้วางรากฐานเอาไว้ในความลับของกระบี่อิงฟ้าและดาบฆ่ามังกร เพื่อมุ่งหวังให้ชนรุ่นหลังใช้เป็นเครื่องมือในการก่อร่างสร้างทัพต่อสู้กับมองโก ในเรื่องดาบมังกรหยกนั้นชาวยุทธทั้งหลายจะมุ่งเน้นในเรื่องความลับของดาบในด้านคัมภีร์วิทยายุทธที่ซ่อนอยู่มากกว่าที่จะให้ความสนใจกับตำรารบทัพจับศึกทั้งนี้อาจจะเพราะชาวยุทธเพียงมุ่งเน้นแต่วิชาฝีมือเฉพาะตัวมากกว่าที่จะคิดถึงองค์รวมในความเป็นประเทศชาติเรียกได้ว่าเป็นเรื่องปกติของชาวยุทธที่ส่วนใหญ่ไม่ข้องแวะกับทางการไม่ยุ่งกับการแข่งแย่งชิงดีทางการเมือง ในนิยายจีนกำลังภายในส่วนใหญ่ที่เราดูจะพบว่าแม้จะมีหลายเรื่องที่เอาเรื่องราวของการแข่งแย่งราชบัลลังก์มาเกี่ยวพันกับชาวยุทธแต่หัวใจหลักแล้วเป็นที่ยอมรับกันว่าราชอาณาจักรกับชาวยุทธนั้นถือว่าอยู่กันคนละส่วน อย่างไรก็ดีในสมัยที่เป็นโครงเรื่องของมังกรหยกไปจนถึงดาบมังกรหยกนั้นถือว่าบ้านเมืองอยู่ในช่วงถูกรุกรานโดยมองโกดังนั้นเรื่องราวของดาบมังกรหยกจะมีประเด็นคู่ขนานที่เป็นความลับที่ซ่อนในดาบถูกหล่อหลอมด้วยพระเอกของเรื่องนั่นก็คือเตียบอกกี้นั่นเอง ทั้งนี้ในฉากที่จอมยุทธทั้งฝ่ายอธรรมและธรรมะจัดงานชุมนุมกันบนยอดเขาวัดเส้าหลินฝ่ายมองโกก็ถือโอกาสยกทัพเข้ากวาดล้างจอมยุทธซึ่งถูกมองว่าอาจเป็นภัยต่อทางการ เตียบอกกี้ได้นำเอาตำราพิชัยสงครามที่ซ่อนอยู่ในดาบออกมาวางแผนรบทัพจับศึกกับพวกมองโกทั้งนี้หลังจากที่ทราบแน่แล้วว่าแม้แต่ละคนจะเก่งด้านวรยุทธ์ก็ไม่สามารถหลีกพ้นการโจมตีกองทัพจำนวนมากของมองโกได้ จึงทำให้เรามองเห็นว่าเรื่องราวของชาวยุทธในฐานะต่างคนต่างอยู่กับเรื่องราวของบ้านเมืองจึงถูกสะท้อนออกมาให้เห็นภาพว่าแท้จริงแล้วเราต่างเป็นคนส่วนหนึ่งของบ้านเมืองนี้ หลังจากนั้นจึงก่อเกิดสำนึกความเป็นชาติขึ้นในที่สุด นอกจากนี้ประเด็นที่สะท้อนภาพได้เยี่ยมยอดในเรื่องเทพและมารในหัวใจที่ว่าเทพหรือมารนั้นสะท้อนได้ด้วยการกระทำในดาบมังกรหยกจะเห็นได้ว่าฝ่ายมารนั้นแย่งชิงดาบฆ่ามังกรกันแบบทื่อๆซื่อๆดังที่เจียซุนกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผู้มีฝีมือดีกว่าย่อมได้ครอบครองดาบ แต่ในขณะเดียวกันฝ่ายธรรมะผู้ไล่ล่าดาบไม่ลังเลที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมกลอุบายในการช่วงชิงดาบ และแม่ชีมิกจ้อสำนักงอไบเห็นได้ชัดเจนว่าก่อนที่นางจะตายได้สั่งเสียให้จิวจี้เยียกหาทางใช้เล่ห์กลอุบายเพื่อช่วงชิงดาบฆ่ามังกรที่ซุกซ่อนความลับโดยฝ่ายแม่ชีมิกจ้อมีกระบี่อิงฟ้าที่เป็นกุญแจอยู่แล้วต้องการเปิดดาบอันเป็นที่ซ่อนคัมภีร์ยุทธโดยมุ่งหวังเพียงกู้ชื่อเสียงกิตติภูมิของสำนักตัวเองเท่านั้นแต่นิกายเม้งกาได้ชื่อว่าเป็นมารแม้ถูกตาหน้าว่าเป็นฝ่ายมารกลับมีปฏิฐานในการขับไล่มองโกให้พ้นจากประเทศ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการตีความหมายของกระบี่อิงฟ้าและดาบฆ่ามังกรในคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง และในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ